ทางนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูออกมาวิจารณ์แผนการของกองทัพอิสราเอลค่ะซึ่งประกาศไปเมื่อวันอาทิตย์ในการระงับการโจมตีเชิงยุทธวิธีแบบรายวันบนเส้นทางถนนสายหลักในกาซาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการขนส่งความช่วยเหลือเข้าไปในดินแดนปาเลสไตน์นะคะโดยกองทัพอิสราเอลประกาศระงับการโจมตีในแต่ละวันบริเวณด่านคาเรมชาลอมไปจนถึงถนนซาลาอัลดินและเส้นทางมุ่งหน้าทางเหนือกาซาตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาตามเวลามาตรฐานสากล ทางอิสราเอลระบุว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีได้รับทราบรายงานการระงับการโจมตีในช่วงเช้าซึ่งเป็นรายงานในนาทีสุดท้ายเขาได้หารือกับรัฐมนตรีกลาโหมและให้ความชัดเจนว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้สำหรับเขาค่ะด้านกองทัพอิสราเอลได้ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้เพิ่มเติมว่าปฏิบัติการทางทหารโดยปกติจะยังดำเนินต่อไปในเมืองราฟาซึ่งเป็นพิกัดสำคัญในปฏิบัติการทางทหารทางตอนใต้ของกาซาซึ่งมีทหารอิสราเอลแปดนายเสียชีวิตไปเมื่อวันเสาร์ ปฏิกิริยาจากเนทันยาฮูได้ตอกย้ำถึงความตึงเครียดในประเด็นการจะส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซานะคะที่ทางหน่วยงานระหว่างประเทศออกโรงเตือนมาโดยตลอดว่าสถานการณ์นั้นเข้าขั้นวิกฤตด้านมนุษยธรรมไปแล้วค่ะโดยรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติอิตามาเบนเกียได้ประณามแนวคิดการหยุดโจมตีชั่วคราวโดยบอกว่าใครก็ตามที่เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้เป็นคนโง่เขลาที่ควรต้องตกงานความขัดแย้งนี้ถือเป็นหนึ่งในคลื่นการปะทะระหว่างสมาชิกพรรคร่วมและกองทัพอิสราเอลนะคะในประเด็นสงครามกาซาที่ยืดเยื้อมาถึงเดือนที่เก้าแล้วและแนวทางของกองทัพที่ประกาศไปครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ค่ะหลังจากเบนนี่แกนส์อดีตผู้บัญชาการทหารอิสราเอลและนักการเมืองคู่แข่งเนทันยาฮูนั้นลาออกจากรัฐบาลโดยกล่าวหาว่าเนทันยาฮูไม่มียุทธศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพมากพอในสงครามกาซาค่ะ โดยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นเห็นได้ชัดเจนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในการลงมติในคณะรัฐมนตรีว่าด้วยกฎหมายการเกณฑ์ทหารของกลุ่มยิวอัลตราออร์โธดอกซ์ซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟกาแลนลงมติคัดค้านโดยให้เหตุผลว่าไม่มีความจำเป็นมากพอที่ต้องเกณฑ์คนกลุ่มนี้เข้ามาขณะที่ผู้บัญชาการทหารพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีของอิสราเอลบอกเมื่อวันอาทิตย์ค่ะว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเกณฑ์ทหารเพิ่มจากชุมชนดังกล่าวสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเริ่มต้นขึ้นเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะคะที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลและสังหารประชาชนราว หนึ่งพันสองร้อย คนส่วนปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลก็สังหารชาวปาเลสไตน์ไปแล้วกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนอ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาซึ่งไม่ได้มีการแยกตัวเลขของนักรบฮามาสกับประชาชนทั่วไปส่วนสถานการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นนั้นคาดการณ์กันว่าจะยืดเยื้อออกไปนะคุณทรงพจน์หลังจากที่รัฐบาลเนทันยาฮูเผยในวันอาทิตย์ด้วยนะคะว่าจะขยายเวลาไปจนถึง
ครับ
สิบห้า สิงหาคมนี้ในการให้เงินค่าที่พักสำหรับประชาชนที่อพยพจากพรมแดนตอนใต้อิสราเอล และในวันอาทิตย์อีกเช่นกันนะคะอิสมาอิลฮานีเอฮานีเยผู้นำกลุ่มฮามาสกล่าวย้ำในการแถลงข่าวทางสถานีโทรทัศน์ว่าการตอบรับเงื่อนไขข้อเสนอหยุดยิงของฮามาสนั้นสอดคล้องกับหลักการต่างๆในแผนของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐที่ระบุไว้เมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และทางอียิปต์กาตาร์และสหรัฐก็เป็นตัวกลางการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะคะ แล้วก็บอกว่าฮามาสตอบกลับแผนของสหรัฐไปเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายน โดยไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมขณะที่อิสราเอลบอกว่าฮามาสปฏิเสธเงื่อนไขหลักการสำคัญของข้อเสนอก่อนที่กลุ่มผู้นำกลุ่มฮามาสจะออกมาเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ร้องขอไปนั้นไม่ได้มีประเด็นสลักสำคัญอะไรค่ะคุณทรงพจน์